โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝาก วี ไอ พี KLN ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีนะครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลาตีสองสี่สิบห้าฟุตบอลเนชั่นลีกในลีก บี กลุ่มสองนะครับกรีซจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับอังกฤษรองจ่าฝูงครับกรีซชนะมาสี่นัดรวดสิบสองคะแนนเต็มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะไอร์แลนด์มา สองศูนย์ นะครับอีวานโยวานโนวิชกุนซือชาวเซอร์เบียครับมีผู้เล่นกันหลักอย่างวราโชดิมอฟเป็นประตูนะครับเกมรับก็นำโดยคอนสแตนตินอสมาโรปานอสปากหลังจากเวสต์แฮมนะครับตรงกลางดีพทริออสคูเบลิสครับแนวรุกก็มีทั้งจอจอสมาซูรัสคริสตอสทีโซลิสนะครับแล้วก็กัปตันทีมครับอเล็กตาซิออสบาคาเซตาสกองหน้าเป็นวานเจลิสพาฟลิดิสกองหน้าตัวเก่งจากเบนฟิก้านะครับเจอกับอังกฤษที่มีเก้าแต้มจากการชนะสามแพ้หนึ่งเกมล่าสุดบุกชนะฟินแลนด์มา สามหนึ่ง นะครับกุนซือยังต้องเป็นลีคาซี่ไปก่อนนะครับเพื่อรอโทมัสซูเคิลมาคุมวันที่หนึ่งมกราคมครับดังนั้นเนี่ยตัวหลักๆก็จริงๆประตูในพิทฟอร์ดนะครับเกมรับก็เทรนต์วอลเกอร์เกฮีดีวายโควิลอย่างเงี้ยครับตรงกลางเนี่ยดิคันไรท์มีชื่อติดมาแต่ว่าสภาพทีมก็ไม่ค่อยสภาพก็ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับมีโอกาสจะเป็นอังเคลโกเมสกับคอนเนอร์กัลลาเกอร์แนวรุกก็จูดเบลลิงแฮมโคพาเมอร์แอนโทนีกอร์ดอนแฮร์รี่เคนนะครับเกมแรกที่เจอกันกรีซเคยบุกชนะอังกฤษที่เวมบลีย์มาแล้ว สองหนึ่ง นะครับคู่นี้ก่อนเกมตามหน้าเสือเขายังมองอังกฤษบุกมาเป็นต่อครับแม่แต่ดูแล้วคืออังกฤษเองก็ไม่ถึงกันเน้นในรายการนี้นะครับเพราะไม่อย่างนั้นนี่ไม่ตกมาลีกบีแน่ครับและที่อยากจะว่าไปบรรยากาศทีมก็เหมือนรอโทมัสซูเคิลมากกว่านะครับเกมแบบนี้กรีซในบ้านเหนียวแน่นขนาดไปเยือนยังบุกชนะได้ครับเกมแบบนี้ซื้อสองมุมวัดใจกรีซในบ้านไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับให้เชียร์กรีซเป็นคลึงหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย